พระเสด็จสู่แคว้นแดนสวรรค์ กลับเคียงทรงองค์ราชันทิพย์สมัย ประชาราษฎร์น้อมส่งองค์จอมใจ สู่สวรรคาลัยทิพพิมาน น้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ น้ำพระทัยหนุนประชาสุดไพศาล ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้สราน ศิลปาชีพสืบสานผลงานไทย ขอพระองค์ทรงสู่สวงสวรรค์ ขอพระพันปีปกดังร่มสมสมัย ขอจงแผ่ปกป้องชนผองไทย ขอสถิตอยู่กลางใจไทยนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ ข้าพเจ้าผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนวัดนางพิมพ์